สวัสดีครับ ช่อง Assawintime นะครับ วันนี้มาในคลิปมาจ้านะ มาจ้าเป็น mage ที่ เน้นการแบบหลอกล่อเขานะครับผม ถามว่าความแรงของมาจ้าให้ผมประเมินนะ ไม่ค่อยแรงนะครับ ถึงแม้เขาจะมี passive ในการเก็บพลังเวทก็ตามนะครับ ที่มีหลอดข้างล่างนะครับ passive ของเขาก็คือถ้าเก็บเวทนะครับ ครบถึง ไอตัวสีส้มเนี่ย ความแรงเวทมันก็จะเพิ่มแบบเป็น 2 เท่าเลยนะ มันก็แรงมากเลยนะ แต่มันก็ ไม่แรงอยู่ดีนะครับสำหรับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับความแรง คือผู้ชมสามารถลองดูได้นะในคลิปนี้ ผมเล่นเป็นสายเชิงดูดเลือด แล้วก็ ความแรงเวทนะครับ แล้วก็ลด cooldown ประมาณนี้ครับ เนี่ยเราสามารถเก็บ stack ด้วย skill 1ได้นะไอความแรงเวทเนี่ย แต่ที่ผมลองเล่นเนี่ยมาจ้าความแรงมันไม่สุดจริง ๆ นะครับ มันไม่ค่อยจะแรงนะครับผม แล้วก็ถ้าจะเล่นถึกเนี่ยมันก็ถึกได้นะครับ เป็นสายป่วน ถ้าให้ดีที่สุดที่ผมลองนะครับ คือสายป่วนนะครับ เกมเนี้ยผมจะเล่นเป็นสายป่วนนะ จะแบบคอยใช้ slow ตัดเลือดนะครับ คอยป่วนศัตรูแล้วก็ดูดเลือดคืนมาหลอกล่อเข้ามาฆ่านะ ถามว่าเป็นตัวที่เอาลง rank ได้ไหม patch ปัจจุบันผมขอตอบว่าลงไม่ได้นะครับ มาจ้า ไม่ไหวจริงๆนะครับผม ต้องรอมีการปรับเพิ่มอีกรอบครับ skill 1ของเขานะครับใช้ slow ศัตรู แล้วก็จะทำให้เพิ่ม stack เวทเนาะ ส่วน skill ที่ผมอัพ skill 2นำเพราะว่า skill 2เนี่ยพอโดนศัตรูยิ่งเป็นฮีโร่เนี่ยยิ่งดูดเลือดได้แรงนะ มันจะมีเส้นที่วิ่งกลับมานะครับ สายเงี้ยครับ เดี๋ยวผมลองกดเนี่ยมันจะวิ่งกลับมาแล้วเป็นเลือดเด้งเนี่ยครับ 451 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าจะเล่นป่วนๆไว้อย่างเงี้ยกด ได้เลือดคืนมาเรื่อยๆครับ พอจะตายแล้วก็กด ulti ครับ เอาตัวรอดได้นะครับ แล้วก็กด 2 ใส่ creep ใส่อะไรก็ได้ครับ เนี่ยมันก็จะได้เลือดคืนมาเรื่อยๆนะ แต่ถ้าถูก burst ตายก็คือจบเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่ จะแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะครับ มัน สำหรับถ้าถามความรู้สึกผมนะ ตอนที่เล่นมาจ้าหลายๆเกมที่ไปลองทดสอบมาเนี่ย พยายามหาสายที่แบบมันเล่นได้ในปัจจุบันนะ มันเหมือนจะแรงก็ไม่แรง จะถึกก็ไม่ถึก ประมาณนี้ครับ ตัวมันก้ำกึ่งไปหมดเลยนะ มัน กลางไปซะทุกอย่างเลย ผมเลยมองว่าผมขอไม่แนะนำให้เอาลง rank นะ จริงๆตัวนี้ patch ปัจจุบันยังไม่ได้จริงๆนะครับผม ไม่ว่าจะพยายามจะเล่นแบบไหนก็ตามนะครับ ถ้าออกถึกเลยผมเคยลองอยู่เกมหนึ่งนะ ไม่ใช่เกมหนึ่งหลายเกมเลยแหละ ลองแบบว่าถึกสายป่วนได้ไหม เขามาตีเราติด slow เรา skill ใส่เขา slow อะไรเงี้ย คือมัน ทำได้นะครับ แต่ประโยชน์มันไม่ถึงกับ ที่สุดนะ มันก็คือจะเป็น mage อะ ถ้า mage ออกแบบเนี้ยปุ๊บ damage มันจะไม่ถึงนะ เพราะว่า roam เองมันก็ไม่มี damage เท่ากับขาด damage ไปเลยนะทีมนะครับ เนี่ยจังหวะนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปป่วนได้นะ skill ไป skill ไปเนี่ย skill วนไปครับเนี่ย skill 2ก็ดูดเลือดคืนมาแรงอยู่นะครับ เนี่ยเนาะ เห็นไหม เลือดเด้งที่ 800 กว่านะครับผม wave ไป skill ไป จังหวะนี้เราเล่นจุกนิดนึงนะครับ flicker ไป flicker มากระโดดไปโดดมาได้นะครับ ดูดเลือดคืนประมาณนี้ พอจะตายก็ skill 2ได้เลือดคืนมากด ulti ก็เอาตัวรอดได้ระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็เนื่องจากที่พูดไปแล้วนะครับว่าไอ้เจ้ามาจ้าเนี่ย มัน patch ปัจจุบันมันยังเล่นไม่ได้เนาะ อย่างที่บอกว่ามันไม่สุดสักทาง เพราะฉะนั้นผมขอไม่แนะนำพวกไอเทมแล้วกันนะครับ เพราะผมยังไม่เจอทางที่มันแบบใช่แบบสุดๆแล้วกันนะ ก็คือไอเทม rune พลังแฝงก็ขอ ไม่แนะนำเนาะ พอแนะนำไปมันก็ ไม่ดีนะครับผม ถ้าผมเจออะไรที่มันแบบว่าเล่นได้จริงๆแล้ว แพทอนาคตเนี่ยมีการ buff เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนนะครับ ผมจะขอกลับมาแนะนำเจ้ามาจ้าอีกทีนะครับ จริงๆ patch ก่อนๆมันเก่งนะ ผมเคยเล่นน่ะ อัตราชนะตัวนี้ของผมมันค่อนข้างดีอยู่นะ แต่ว่า patch ปัจจุบันต้องยอมรับจริงๆนะ ก็อยากให้เห็นเฉยๆนะครับว่ามี การเล่นยังไง แนวทางยังไงเลยเอามาทำคลิปนะครับ แล้วก็มีคุณผู้ชมขอมาเดี๋ยวผมพยายามแล้วนะ ตัวนี้ ผมคิดว่ามันยังไปไม่ได้ แต่ว่าก็ เล่นแบบนี้ได้ครับ เล่นจริงๆ ถ้า เล่นแนวป่วนๆที่ผมเล่นในเกมเนี้ยครับ แบบจะตายไม่ตายล่อเขามาฆ่าให้เพื่อนเราฆ่าอย่างเงี้ยครับ เขาจะฆ่าเราจะตายใช่ไหมเรากดอันติหนีออกมา flicker ออกมาอะไรประมาณนี้ หรือว่าถ้าเราจะตายกดท่า2ได้เลือดเด้งคืนมาเนี่ยแต่มันสายกว่ามันจะเด้งคืนมามันใช้ระยะเวลาอยู่นะ เราอาจจะตายก่อนจังหวะที่ สายของท่า2เด้งกลับมาหาตัวได้นะครับ จังหวะนี้3ตัวเยอะเกินไปเงี้ย แล้วก็อันติครับ ก่อนที่จะโดน CC แล้วไม่ได้กดอะไรนะ ได้ slow แล้วนะครับเกมนี้ ก็ถ้ามี slow เนี่ยมันก็จะแบบหนืดสุดๆเลยนะ คอยป่วนศัตรู ชิ้นต่อไปก็จะเป็นแบบตัดเลือดนะครับ ที่เล่น แนวป่วนๆเนาะ slow ตัดเลือดนี่ เพราะ skill เขาก็กระจายกระจายไปหลายๆตัวนะ เนี่ย ได้คืนมาหมดนะครับ ulti เขามีใบด้วยนะ จังหวะที่ระเบิดนะครับ ล่อมาฆ่าแบบนี้ได้นะ เล่นอย่างเงี้ย ล่อให้เขาใช้ skill ใส่เราแล้วก็ ให้เพื่อนฆ่า โดนซ้อนเหมือนกันนะครับ เลือดเด้งแรงนะท่า2เนี่ย เมื่อกี้โดน creep ตัวเดียว ถ้าโดนฮีโร่แรงกว่านี้อีกนะครับ ถ้ากดในกลางดงอย่างเงี้ย ท่า2เด้งเลือดขึ้นมาค่อนข้างที่จะแบบแรงมาก ก็เดี๋ยวจังหวะทั่วไปตอนนี้ยังไม่มีอะไรเด่นนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปจังหวะที่มันสำคัญนิดนึงนะ เพราะเกมนี้ค่อนข้างนานนะครับ เนี่ยเห็นไหม ได้เลือดเด้งมาแรงอยู่นะ นี่ฝั่งตรงข้ามลึกมากเลยนะครับ ต้องเลือกสักตัว เดินงงไปไม่รู้จะเอาตัวไหนนะครับจังหวะนี้ กลางก็โดนนะครับ ขึ้นมาแก๊งบน แต่ก็ อย่างวีล่าอย่างเงี้ยครับ ไม่น่าแตก ยังพอกลับไปกันได้เนาะ เนี่ย ถ้าใช้ skill 2ดีๆ บางทีก็ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับ เนี่ย ได้เลือดคืนมาแป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับ skill มาจ้าค่อนข้างเบานะ พูดอีกรอบนะครับ เนี่ยกว่าจะเอามังกรได้นะครับ damage เขาแบบน้อยจริงๆนะมาจ้าผม เล่นแล้วอึดอัดมากเลยนะ <laughs> เป็นตัวที่เล่นแล้วอึดอัดมาก patch ปัจจุบัน damage น้อยจริงๆอ่ะ โดนปรับจนเละเลยอ่ะ อย่างเงี้ยครับ ไม่ แต่มันก็เอาตัวรอดอย่างเงี้ย ใช้ slow skill slow ไปแล้วก็ ulti หนี ถ้าสมมุติเราโดนนะครับ ถ้าคิดว่าไม่รอดก็ยังมี flicker อีกทีนะ โอ้โห ดูดเลือดแรงมากนะครับ จะเต็มแล้วเนี่ย เนี่ยข้อดีอะมั้ง <chuckles> ดูดเลือดแรง ข้อดีที่เห็นได้ เนี่ยดูดเลือดแป๊บเดียวเต็มเลยครับ แต่อย่างอื่นยังไม่เห็นจริงๆนะ damage pure ก็หายนะครับ ถ้าเล่น damage pure ก็ยังไม่ได้แบบ สุดๆนะ ถ้าเล่นอย่างนั้นผมแนะนำให้ไปเล่นคิกซี่ดีกว่า <laughs> เหมือนทำคลิปว่ามาจ้าไงไม่รู้เลย ต้องเลิกว่าต้องบอกข้อดีมั้งนะครับ นั่นแหละ เล่นไม่ต้องกลับบ้านครับ mana ไม่ต้องเสีย ข้อดีข้อต่อไป ไม่ต้องกังวลเรื่อง mana ออกของไม่ต้องคิดเรื่อง mana นะ skill ได้รัวๆ ลด cooldown skill ได้บ่อย ulti เป็นอมตะ <chuckles> ประมาณนี้ ดูดิ ดูความแรง โอ้โห แบบ ไม่เข้าเลยนะครับ skill มันเล่นป่วนได้นะ แต่ทีมต้องดี เอาง่ายๆ คือเล่นได้แบกไม่ได้ ต้องใช้คำนี้ แบบจะทำช็อตแบบว้าวเข้าไปฆ่าแบบหลายๆตัว 2 ตัว 3 ตัวเงี้ย damage มันยังน้อยเกินไปครับ จังหวะ teamfight ถ้าให้ผมแนะนำนะ ประมาณอย่างเงี้ยครับ เดินขึ้นแหลม ถ้าคิดว่ามี ulti นะ แต่ถ้าไม่มี ulti พยายามอย่าเสี่ยงเข้านะ ตายฟรี ตัวมันไม่ได้หนานะครับ ถ้ามี ulti อย่างเงี้ย เราเดินขึ้นแหลมได้เงี้ยครับ คอยโซนให้เพื่อนยิงนะครับ เนี่ยเพื่อนวิ่งหนีไปเลยนะครับ ไม่หนีไปซูมครับ แล้วก็นะ จังหวะเกมนี้ถ้าผมว่าถ้า carry ดีๆเอาอยู่นะ แต่ว่าเหมือน carry ก็มาฝึกเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ ก็เลยเป็นเกมที่นำต้นเกมได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่า late game เอาไม่ไหวนะครับผม
Scarlet Sickle.
นี่ครับ ดูดเลือดคืนไล่ไปเรื่อยๆเนาะ จังหวะที่เล่นได้ป่วนไปแบบนี้ครับ
My vengeance will be sweet and complete.
คทาน้ำแข็งกับ skill มาจ้ารวมกันค่อนข้าง slow มากๆเลยนะ ใครที่เคยโดนจะทราบนะครับ skill 1 wave ไปครับ wave ป่วนไปเรื่อยๆเนาะ พอป่วนไปโดนหลายตัวก็ตัดเลือด slow นะครับ เนี่ย พอเลือดจะหมดก็ skill 2นะครับ ดูดเลือดคืนมาหรือว่า ulti เอาตัวรอดเนี่ย ulti เอาตัวรอดนะครับ ล่อมาแล้วก็สวนกลับไปแบบนี้ก็ได้นะครับ จังหวะที่เล่นประมาณนี้ จังหวะนี้เราไม่มี ulti นะ ก็เล่นลึกไม่ได้ถ้าไม่มี ulti เนี่ย ถ้า ulti แล้วปุ๊บ คิดว่ายังไม่พ้นระยะแบบนี้นะครับ พยายามใช้ flicker เล่นนะ flicker ข้ามกำแพงใหญ่ๆแบบเมื่อกี้ก็เสี่ยงนะครับ คือรอดกับไม่รอด คือถ้าไม่รอดคือไม่ไปเลยนะครับ อยู่ที่เดิม เสร็จแน่นอน
There will be no mercy.
เป็นแนวป่วนๆประมาณนี้นะครับ วิธีเล่นเจ้ามาจ้า
Your team has destroyed a tower.
แต่คือผมเอามาลองแล้วแบบว่า มันอึดอัดจริงๆนะ ผมเลยคิดว่าคงไม่ทำคลิปใหม่แล้วล่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบ เป็นแนวทางการเล่นนะ แต่ว่า late game ไปทางทีมเราเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ จะเป็น carry เอลสุ ซึ่งมันมีจุด peak อยู่จุดหนึ่งคือว่าผมบอกว่าออกดาบคีใหญ่ไม่ได้นะครับ ผมมีการพิมพ์ไปหาเอลสุว่า เปลี่ยนไอเทมทีครับ คีใหญ่มันไม่ได้ผล เอลซูมันยิงไม่ติดคีนะครับ เพราะฉะนั้นการบวกความแรงคี rune Rampage กับคีใหญ่เนี่ย ออกมาใช้ไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับ แต่ถ้าออกเป็นเลชยังได้นะครับ ดีเลยครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนอัตราการคีให้เป็นความแรงการโจมตีนะครับ แต่ไม่ใช่พวกเพิ่มความแรง critical เพราะเอลซูยิงไม่มีทางติดคีครับผม นั่นแหละครับ <laughs> นั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยน <laughs> เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ผมก็แบบ
Crimson flame shall light my
พูดไปเรื่อยนะครับผม เนี่ยจังหวะเราก็ดัน creep ดันเลนได้นะครับ ป่วนถึงจังหวะอก็ไปอ อ๋อเล่มสุดท้ายผมออกเป็นหนังสือเวท เอาไว้ช่วยเคลียร์ creep ดัน creep ตอนช่วงท้ายเกมนะครับ เนี่ยโหดูดเลือดแรงมากเลยนะจังหวะนี้เห็นไหมครับ มันเริ่มแรงแล้วนะเนี่ยกดดูดเลือดคืนมาอย่างเงี้ยครับ ulti สวนได้ เนี่ยโหเด้ง 1,300 ดูดเลือดวีล่าเนี่ย creep เยอะๆอย่างเงี้ยครับ เด้งปึ้งบึ้งบึ้งบึ้งเลย เป็นแนวประมาณนี้ครับที่เล่นได้ดีที่สุดเนาะ จังหวะนี้นะครับทีมไม่ไหวนะครับ จริงๆ ก็เหลือเราตัวเดียวแล้วครับ โดนดงทีนนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีอยู่นะ มาจ้านี่ ถ้า2 ulti นี่ตัวเอาตัวรอดเลยนะครับ สาดท่า1 slow ไป ก็ประมาณนี้ครับ ไปเป็นตัวล่อทรีนนะครับ ล่อทรีน <laughs> ล่อให้เขาลง skill แล้วก็หนีมาให้เพื่อนลุมฆ่าครับ การที่เล่น patch ปัจจุบันได้ก็มีประมาณนี้ ถามว่าเอาไป roam ได้ไหม roam ไม่ได้นะ ผมว่า CC มันน้อย แล้วแท้งก็ไม่ได้จะดีเดอะไรนะครับ หรือว่า roam ผมไม่แน่ใจจริงๆนะ ถ้า roam มันออกเป็นไอ้คาถา slow มาเพื่อเอามาป่วน fight ออกตัดเลือดมันก็ไม่ได้ว่าจะยืนได้ดีนะครับ ออกแท้งไปเลยก็นะ ก็ถึกจริงแหละ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ CC มันก็น้อยไปนะครับ ทำจังหวะให้ทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมเคยลองถึงขนาดที่เอาไปเล่นสายตีธรรมดาเลยนะ แพทใหม่มาจ้าเขาปรับเป็นอย่างนี้ครับ ความแรงทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนเป็นความแรงเวทหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมออกไปออกพวกของตีไวตีแรงของสาย carry อ่ะ เอาไปยิงธรรมดา ผมเคยเล่นนะ เล่นได้ด้วยนะ ยิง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 รัวๆครับ แต่ว่าพอเอาไปเทียบ DPS กับไปลองไปวัดนะ วัดค่า DPS เทียบกับ carry จริงๆแล้วอ่ะ ยังไง carry ก็ชนะนะครับ carry ก็ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเล่นแบบนั้นจริงๆไปเล่น carry ดีกว่านะครับผม แค่จะบอกว่ามันเป็นแนวทางการเล่น ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ ตอนนั้นที่ผมไปลองชนะด้วยนะครับ ยิงรัวๆเลยนะครับ ตีธรรมดาเนี่ย พอจะตายใช่ไหม เราก็กด ulti หนีนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่านะ <laughs> <laughs> ไม่ work ครับ <chuckles> เกม fight ก็มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงท้ายเกมนะ ผมก็ไม่ไหวจริงๆนะ เพราะมันไม่ใช่ฮีโร่ที่แบกได้นะ ผมก็แบบ ลองดู item เพื่อนซิว่ามันมีปัญหาอะไรทำไมแพ้ ผมก็เลยเจอแล้วครับ ดาบคิใหญ่ ไม่มีผล เอลซูผมก็พิมพ์นะครับ บอกเขา <chuckles> เขาหวังว่าเขาจะเปลี่ยน เราจะได้แบบ เนี่ยนะครับ จะได้มี damage มีอะไรเพิ่ม เผื่อจะมีการพลิกได้ เพราะจริงๆป้อมมันก็แบบเหลือป้อมในเท่ากันแล้วนะ ตอนนี้ ผมก็ยังพอป่วนได้ แต่ต้องพึ่ง damage carry จริงๆนะ late game
<laughs>
เขาก็ตอบผมกลับมาว่า
An enemy has been defeated.
ไงรู้ไหมครับ <chuckles> รอรุ้นกันนะครับ มีสิ <laughs> โอ้โห กุมขมับทันทีครับ มีสิ <chuckles> ก็นั่นแหละครับ ชะตากรรมครั้งสุดท้ายของเกมนี้นะครับ เต็มที่แล้วจริงๆนะครับเกมนี้ ผมว่าต้นเกมก็นำมาดีนะ แล้วก็โดนมาเรื่อยๆจนถึงเป็น 30-31 นะสกอร์ นะครับ โอ้โห โดน execute ร่วงไหมครับ <chuckles> ผมก็เลยแนะนำเขานิดนึงนะ ก่อนจบเกมก็ไม่ได้ว่ามีการว่าอะไรนะครับ เพิ่มความแรงคิไม่ได้ครับ <chuckles> ก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้ <laughs> ขำๆนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมานะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เอลไอตัวไม่ใช่เอลสุมาจ้าผมไม่แนะนำจริงๆนะ ผมพยายามแล้วนะ ก็ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ